มาไอ้เหี้ยเปิดกาชาย
ที่เปิดได้16ครั้งอ่ะ
แม่งมีเพชรทั้งหมด648มาเหี้ยได้กี่โลมันได้กี่โลเนี่ย
16โล
ไปไอ้เหี้ยไป16โลหาโอเด้ง
ตัวเขาปัญญาอ่อนเลยที่กู pattern นั่งไม่ชอบอ่ะ เรื่องผมอาจจะมันอาจจะเก่งด้วยแหละคนเล่นมันเก่งไง
32
หลบกิตารุให้ดีอ่ะ
ตัวแรกไม่ออก โอเค ไอตัวนี้มันต้องได้กี่ตัวเอาไปการันตี50ใช่ไหม
50ใบใช่
มันต้องกี่โลวะ
25โลอะพี่ครบอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย ดวงทองธงแดง ไป
32ป่ะ32มีลุ้น
เฮ้ย32ว่ะ
มีลุ้นมีลุ้น
ไป คุณสงสัยมันไม่ต้องเอาลงธงข้างล่างออกให้กูลุ้นให้กูกับลุ้นเยี่ยวเหนียวเนี่ย ตุซี่
พวกแต่ตุ๊ดซี่
เอาไม่รู้ก็ดี
ร้อยยังวะ95เนี่ย
邪魔だてめえら。
คิดเยเจน
เออไม่น่าได้เมื่อกี้เลยพี่
โอเคปะ โลที่3เสียบ โคลา ไปรับทีเดียว
ไม่ต้องไปรับรับทีเดียว
โลที่เสียบมา ทอง14โอเค ชึบไม่ออก ดีด้วย ไป เฮเวโก้ ใครจะไปคิดว่าเฮเวโก้จากไอ้เหี้ยไอ้ลูกแง่กลายเป็นมนุษย์ถือมีดหมอคู่สุดเท่วะ
เออเก่งนะ
เก่ง ตายเหี้ยแม่ง32 GR ทองเฮ้ยมีลุ้น
เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
แต่ต่อให้กูได้กูต้องไปสุ่มเครื่องให้ได้เวล8โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้สัตว์
เนี่ยอะไรวะ
人々を
ไอ้นก
อ๋อคาราสึ
傷つけやがって。
อีกา คาราสึ ไอ้เหี้ย อ๋อเอ้ยอ๋อ ไม่ใช่เกิดโล มันเก่งพอตอนนี้เห็นช่วงช่วง
ไม่เคยเล่นอ่ะ
ดอรี่ ผ่านมือเลยนะ
เฮ้ยอันนี้เก่งอันนี้เก่งอ่ะซันจิอ่ะอันเนี้ยเคยเจอน่ารำคาญอยู่
เดวี่แบ็คไฟ หาเจ็บแล้ว โลที่6เจ็บ ไม่มี แม่งโล่งจุนเลย ชอบถ่ายเวลาเปิดกาชาแล้วแม่งเด้งหายากที่ไหนเลย วะ70ไม่มี กูคิดถึงตู้ Step Up มากกว่าไอ้ตู้อย่างเงี้ยแม่งเหี้ย
แต่เอามันอย่างเงี้ยการันตีหนึ่งอะไรนะการันตีหนึ่งตัวละครอะไรการันตีเศษอะไรว่าไป
แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยทอง สกิป ไม่มีเล่เหี้ยอะไรทั้งนั้น เออเหี้ยมันมีอย่างที่เราไม่ได้ลุ้นที่เรายังไม่ได้เห็นเลยคือ เรือผมแดงอะ มามัด
จบ
โอ้ยชอปเปอร์วาโนะชอปเปอร์วาโนะ
ชอปเปอร์
ทำไมมึงไม่ให้ชอปเปอร์ไม่มาวะ
เรือโรเจอร์เปล่าพี่
ฮะ
เรือโรเจอร์เปล่า
ไม่ใช่ มันต้องชอปเปอร์ไอ้เกาะเอเฮมถึงจะเก่งใช่ไหม
ใช่
ทอง
เอ้ยธงทองว่าธงทองดิ
ทอง แดงไอ้เหี้ย
燃えてきた。よし、
จิตวิทยา
行くか。
ชอปเปอร์อะ
นี่ชอปเปอร์ <laughs> มาผิดร่าง
เหลือ11โลเหลือ11โล โอเคมาต่อ ไม่มี14เก็บไม่มี โคตรเกลือไอ้เหี้ย กดรับเลย ไม่ก็รับละมา ไม่มี
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอย่างเกลือเหี้ยเองว่ากี่โลนะเองถูกกี่โลนะ
เหี้ยเกลือ ผมก็โดนการันตีนี่แหละไอ้ดีดีไก่อะโดน15
หม
25ครั้งอะ
ดไปกี่เพนนะ
พันเพชร
ไอ้เหี้ยพันเพนมันก็ขนาด60-600อ่ะ
ก็พี่ก็ไปเดี๋ยวไปฟาร์มในเรื่องเพิ่มไง
เออใช่ อยากหาพลังความ
แต่ใช้ให้ดีอะให้มันออกก่อนสักตัวจะได้แบบประหยัดไอ้นี่ประหยัดเศษ
ใช่
คือตอนเนี้ยถ้าพี่โดนการันตีแล้วพี่ปลดตัวพี่จะได้ตัวมันเวล67เว้ย
กินยาโครงแดง มัดเหี้ยมัด
เฮ้ย
ชอปเปอร์อีกแล้ว
ร่างมนุษย์ยักษ์
กีวี่กับไอ้ กาโล โอเค ไม่ออก109รู้สึกไม่109แล้ว เฮ้ยสามทองยอดเอ้ยไม่ เฮ้ยแต่ฟูแดงฟูทองฟูทอง
เฮ้ยฟูทอง
ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ยเหี้ย
เฮียบรูค วานโนคุนิ
โอ้ยหมัดไอ้สัตว์เลย ตัวเหี้ย
เฮ้ยแชงเหรอ เอาไม่ <laughs> เปโด
ไอ้สัตว์เทโด ไม่มี โตใหม่
เนี่ยสี่สมมติอีกสี่รอบ
20 ท้าย หัวเอาสักตัวกูก็ยังดีชีวิตเราเสียไปแรกให้มันจบไป
ถูก
ขอโอเค ได้400แล้วสัตว์ธงวิ่งทองอยู่ธงวิ่งอยู่ไหน
แบบไม่มีแบบ perfect ไอ้นี่เลยอะ
มีไงที่เป็นอะไรไง ต้องไอ้เหี้ยต้องเป็นนี้ได้ ไอ้เกียร์5ไอ้สัตว์มันปากตรงกูจะได้แน่ๆ
อืม
125
โอเค
428 เมตรแล้ว ผมมาวันแมนอาร์มี่32ธงดำ โอ้ยเหี้ย หวังอะไรได้อะ ตึกนะ
部下たちを誰が。
เหี้ย สโมเกอร์ ไอ้เหี้ย จริงด้วยเหี้ยสโมเกอร์ มา20โลท้าย กูบอกแล้วใช่ไหมว่ากูเกลือกูก็สามารถเกลือได้
ไม่อกี้ที่ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่
เขียน
ที่ไปฟังในเรื่องให้มันได้
เฮ้ยธงทองสาวเกียร์มา โลสุดท้ายไม้กูเหอะ เหี้ย
この
โอ้ ไหนวะ โอ้หมัดพ่อมึงเหอะ
シルバーズレイリーだ。
สันแลลี่ โอ้หมดวางแล้วโอ้มันไปไหนหมด กูได้กี่เศษแล้ววะ
สิบประมาณ60%อะ
ตัวนี้ได้กี่เศษ32แม่งไม่ถึงด้วยซ้ำไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย โอ้โหเหี้ยกูดูไป มีกี่เศษแล้ววะ อีก404เศษ
ไม่คือพี่จะได้เป็นตัวไปกับตรงกันตองการันตีอะ
อ๋อ <laughs> ไอ้สัส
นี่เป็นในเรื่อง
กูได้เทมเพลตแล้ว
เนี่ยเออแล้ว
ฮะ กูได้เทมเพลตแล้ว
ก็อีก 350
เมื่อผมเปิดโอเด้งด้วยเพชร600กว่าเม็ด
เออพี่อาจจะลองเอาไปทำคลิปดิ
กูได้เทมเพลตแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เย้
ไอ้เหี้ย ตัวส้นตีน โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปฟาร์มเดี๋ยวฟาร์ม ฝากไว้ก่อนเลยไอ้เหี้ย โอเคเหี้ย โอเคปิดไลฟ์นี้